ผักจ้า ผักกาดซ้อมเด้อ ใครสนใจสั่งได้เด้อ ไปส่งถึงที่ งามๆ ผักชีก็มีเด้อ ผักสะหลอกสลัดก็มี ผักหอมเสริม หอมน้อยก็มี มารีวิวสวนผัก สวนครัว กล้วยไม้ก็มี มีทุกแจทุกมุม ผัก หอมน้อย ดอกดาวเรือง สะระแหน่ มีเบิดทุกผัก มีทั้งมะเขือ ผักสลัด ดอกดาวเรือง
โอ้ ไปหมด อย่าลืมวันนั้นเนาะ ลืมสว่านมา แล้วมื้อหน้า นี่โตมาแล้วเนี่ย
ไปขุดเขียด ปิ้งเขียดพี่น้อง ปิ้งเขียดหมู แจ่ว ปิ้งเขียด ปิ้งเขียด ลวกผัก แจ่วบักเล่น มีอีปูนานำเด้อ กินข้าวเพล